สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขูสุคนผู้ติดตาม ลาวพัฒนาของเซียนนาดี ของสองเซียนชนีเปลี่ยน อีกผู้หนึ่งเป็นพ่อแต้ม ของเซียนปาตานมาสามาบาท่านพี่น้องเอ้ย ใกล้มือสิเลาะสิออกผุนเขาจังมาก็เลยบ่เอาลงเขามาซา ลงบ่ท่าน ก็เลยเอา ของพ่อแต้มมาแทนนะพี่น้องเนาะเป็นสองเซียนคือกันมาร่วมกัน กับเซียนนาดี ในกลุ่ม ดังๆเด่นๆนั่นละ ของสองเซียนเพิ่นกะ เขารูดสุคนอยู่เนาะพี่น้องเนาะของสองเซียนของสองเซียนเขารูดสุ สุเซียนอยู่ ของเซียนนาดีนั่น เขารูดให้สามมาตัวเดียวรูดสาม เขาสาม ของ พ่อแต้ม ให้ รูดหกรูดหนึ่ง เด่นหกล่องหนึ่งเขาหนึ่งพี่น้อง เอาก่อนสิไปเบิ้ง ของวันที่ยี่สิบเอ็ดกับเบิ้ง วันที่ยี่สิบสี่ย้อนหลังเขาเนาะพี่น้องเนาะ ของเซียนนาดี ให้มาสามตัวเลขวิ่นหมุน สามตัวคือสามสองสี่ วิ่งสามตัวเดียวลูด จับคู่กะ สามหกสามแปด สองหกสองแปด ตัวกันสี่หก เด็กเขาวิ่งพี่น้องเขาวิ่งลูดสาม คือเด็กออกมาเก้าสามเนาะพี่น้องเนาะสามเก้า พอแต้ม ให้ วิ่งมา หกกับหนึ่ง ลูดหกลูดหนึ่งเด่นหกล่องหนึ่ง จับคู่กะ หกแปด หกเก้าหกศูนย์ หกสองหกสามหกหก ก็ได้รูดหกพี่น้องเอ้ยได้รูด ได้รูดหนึ่ง เขาหนึ่งพี่น้อง เลขออกสิบแม่นว่าพี่น้องเลขออกสิบ จำได้แต่ว่า สามเก้า หนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่งศูนย์เลขสามตัวเลขสองตัวกะ สองตัวล่างกะสามเก้า ใน คนละลูดพี่น้องคนละวิ่งเนาะคนละลูด เสี้ยนวิ่งเสี้ยนลูดทั้งหลายกะผ่านอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ บางเทีก็จับคู่ว่าเขาคือว่าล่ะพี่น้องมัน มันก็ ขอให้ได้ลูดแม่นๆเนาะพี่น้องเนาะลูดแม่นๆพี่น้อง บางคนเพิ่นก็ว่าลูดแม่นก็ดีแล้วเพราะหลวงพ่อเอ้ย หลวงตาเอ้ยนั่นนะบาดนี้มาเบิ่งของวันที่ ยี่สิบเจ็ดได้พี่น้องบัดนี้ ยี่สิบเจ็ดสิเป็นตัวใดก็เขามาเบิ่งเขามาเสียมาแซ่กัน ก่อนสิเขาเบิ่งก็อย่าลืมกด หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้ปูให้ปูนำเด้อ อย่าข้ามโฆษณาเด้อถ้าโฆษณาเขาแล้วก็ได้เบิ่งให้แน่ พ่อเด็กมีกำลังใจแน่ เป็นผู้หาเลขหาเบอร์มาคิดมาเขียนให้พี่น้อง หาจับหาใจนะพี่น้องเนาะ เสี้ยนหน้าดีวิ่ง วิ่งไว้ก่อนเลยวิ่งไว้นี่ของเสี้ยนหน้าดี เสี้ยนหน้าดีวิ่ง สองกับสี่ ลูด ลูดสองลูดสี่ ลูดสองลูดสี่ บ่มีตัวกลมบ่ฟะบ่ฟันมาตัวเดียวคือรอบที่แล้ว มาสองตัว อันนี้ก็ จับคู่ จับคู่มา เก้า เก้าสอง เก้าสี่เป็นเขียนเรียงมาจังหนึ่งกับผู้เขียนก็เขียนจังสี่ละเนาะพี่น้องเนาะ เก้าสี่ เก้าสี่ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ เพิ่นบ่มาขีดอีหยังเด้เพิ่นมาจังสี่แหละพี่น้องเพิ่นบ่ทันขีดอยู่เพิ่นว่าเพิ่นสิเอามาอีกอยู่ เพิ่นสิมาตัดให้อีกอยู่ แต่ว่าตอนตัดนั่นปู่คือสิบ่ได้เข้าไปเบิ่งดอก เพิ่นสิตัดตัวใดก็บ่ฮู้จักคือกัน ฮอดมือตัดเลขมือ เลขตัด มันก็ยากเนาะปู่ก็บ่ได้เบิ่งของปู่ก็ ไปหลายทางอยู่นะ เลขเบิ้ลให้ระวัง ให้ระวังเบิ้ล หนึ่งหนึ่งเบิ้ล ศูนย์ศูนย์เบิ้ล ศูนย์ศูนย์เบิ้ลหนึ่งหนึ่งเบิ้ล เพิ่นบ่ได้ขีดดังขีดให้เพิ่นเนาะเพื่อความสวยงามเนาะพี่น้องเด้อ ขีดเพื่อความสวยงามเพื่อเบิ่งง่ายๆ ถ้าสะดุดตาตัวใดก็จัดตัวนั้นได้อพี่น้องเด้อ สะดุดตาตัวใดมักตัวใดก็จัดเลย ในกลุ่ม เพิ่นมาหกคู่ อันนี้ของพ่อแต้ม พ่อแต้ม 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 เพิ่นให้มาเลขวิ่ง เอาวิ่งไปนี่เราก็ได้เนาะ ง่ายๆพี่น้อง เลขวิ่งเพิ่นมา เลขวิ่งเพิ่นก็มา สี่ เก้า สี่เก้า รูด สี่รูดเก้าได้พี่น้องเด้อ รูด สี่รูดเก้า <coughs> เพิ่นมีเลขตั้งหลักให้ สองสุดพี่น้อง เพิ่นบ่เอาร่วมกันดิเพิ่นเอาสุดไผสุดมันเลขตั้งหลักเลขเคียงเพิ่น เลขตั้งหลักสุดแรก เจ็ด แปด เก้า ไม่เสียงห่างกันแน่ก็ได้ดอก เจ็ดแปดเก้า สาม สี่ ห้า นี่เลขตั้งหลักเพิ่นให้มาจังสี่ล่ะพี่น้อง สองบักสองตอน หกโต นี่คือเลขเคียงเลขตั้งหลักเพิ่น ของพ่อแต้ม เดี๋ยวนี้ให้มาบ่คือเดี๋ยวก่อน ให้เลขเคียงมานำ อันนี้จับคู่ จับคู่ จับคู่ก็มา มาดกแน่ได้ฝนดี เลขก็เลยดก เดี๋ยวนี้ดกเลขดกแน่ฝนมันดีเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าห้า แปดสาม แปดสาม แปดสี่ แปดสี่ แปดห้า แปดห้า เจ็ดแปด เจ็ดสามลืม เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดห้า ให้มาเก้าคู่พี่น้อง รอบนี้ดกแน่ ฝนดีฝนดี เลขพอแต้มก็เลยมาดกแน่ ธรรมดาเนาะบางเทียกะ มันก็เข้ามาหลายคู่ของปูก็มีหน่อยไม่หลายคือกันนั่นล่ะ ถ้าเขามาหลายคู่ก็มีหลาย โอกาสตัดออก จำนี่ว่าหลายดอกพี่น้องจัดเอาโลด พอเบิงพอดีพองาม พี่น้องผู้ใด เข้ามาแล้วกะ แคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเด้อ เข้ามาใหม่กะ กดกระดิ่งตามไว้ เลข ของเซียนหน้าดีวันที่ยี่สิบเจ็ดลาวพัฒนา ที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขวิ่ง สองกับสี่รูด จับคู่เก้าสองเก้าสี่ศูนย์สองศูนย์สี่ เลขเบิ้ล หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ ของพ่อแต้ม เลขวิ่ง สี่วิ่งเก้ารูด ขีดไว้ก่อน อ่านี่ตัวรูดได้พี่น้องได้นี่ได้ขีดไว้ เลขจับลัก นี่หกตัวแต่เพิ่นแยกออกมาเด้อมันสิเป็นสามตัว น้ำหลักกับว่าจับจัดเลยก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เลขจับหลักเลขวิ่งกะเจ็ดแปดเก้า สามสี่ห้า เพิ่นให้มาหกตัวจะแยกกันมา จับคู่ เก้าสาม เก้าสามเพิ่นว่าเด่นเลยเด้อกลมให้เพิ่นโหลด เก้าสาม เด่น กลม เก้าสี่ ล่อง เก้าห้า กลม แปดสาม เป็นตัวรอง แปดสี่ กลม แปดห้า ร่อง เจ็ดสาม ร่อง เจ็ดสี่กลม เจ็ดห้าล่อง แบบนี้แหละพี่น้องเพิ่นให้มาซี่กลมของพ่อแต้ม ของเซียนนาดีบ่กลม ทอกันหมด พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผู้มาใหม่ก็กดติดตามไว้เด้อปู่ก็สิติดตามมาให้เด็กของ เซียนนาดีกับพ่อแต้ม ของ เซียนปาตานบ่ทันเห็นมาสิแม่นมืออื่นจังสิมาเซียนปาตานสิมาละลาแน่อยู่ เห็นติดตามได้ก็สิเอามาอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดเข้ามาติดตามสุขูสุขคน โชคหมานกัน ร่ำรวยกันทุกคู่ทุกคนเด้อมืออื่นวันจันทร์มืออื่น ให้ได้ โชคได้ลาภกันทุกคู่ทุกคนมารวยนำกันพี่น้อง มาโชคดีนำกัน ของลาวพัฒนา สุขูสุขคนให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อเงินน่องท่องไหลเงินไหลน่องท่องไหลมาอย่าเจ็บอย่าจนกัน พ้อกันใหม่รอบต่อไปสวัสดี